ว่าด้วยการตื่นรู้สุดขีด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคลิปอ่านหนังสือเปลี่ยนโลก Start Up The New Life โปรแกรมสั่งจิตในวิกฤตโลก หนังสือเล่มนี้นะคะเขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นคำสอนที่จะทำให้เราได้รู้จัก mindset นะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ออกจาก mindset เดิมๆนะคะ ที่ไม่ได้ส่งผลในการส่งเสริมให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความเป็นอยู่ไปในทางที่ดีนะคะ ในตอนที่ว่าด้วยการตื่นรู้สุดขีดเนี่ย ท่านอาจารย์ก็จะ พูดบอกนะคะ เพื่อให้เราได้เกิดความเข้าใจถึง ความรัก ถึงการที่เราได้เข้าไปสัมผัสกับจิตวิญญาณของเรา เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะคะ วิธีการนั้นนะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเนี่ย ได้เข้าถึงความรักของเราแล้วได้อย่างแท้จริง ก็เมื่อเราเนี่ยได้เข้าไป อย่างรู้วาระจิต ที่เป็นความรู้สึกที่งดงามสถิตอยู่ในก้นบึ้งของดวงวิญญาณของเรานั่นเองค่ะ นะคะ ก็มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามา เริ่มฟังกันเลยค่ะ ว่าด้วยการตื่นรู้สุดขีด จะรู้สึกอย่างไร ถ้าตื่นขึ้นมาแล้ว พบความจริงว่า ชีวิตของเราตกอยู่ในความฝัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ไม่มีอะไรเป็นความจริงเลยสักอย่าง เราถูกหลอกให้หลงอยู่ในโปรแกรมจิตใต้สำนึก ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อควบคุมระบบชีวิตของมนุษย์ โดยที่เราไม่รู้ตัว โลกที่เราอยู่ไม่มีวัตถุอะไรเลย ทุกอย่างเป็นเพียงภาพมายาในความฝัน เพื่อใช้ในการทดลองความเป็นมนุษย์ของเรา และหน้าที่ของเราคือ ต้องหาทางออกจากโปรแกรมดังกล่าวให้ได้ด้วยตัวเอง แล้วเราจะได้พบกับชีวิตที่แท้จริง โดยกุญแจสำคัญที่จะพาเราหลุดออกไปจากความฝัน และเป็นอิสระอย่างแท้จริง คือการรับรู้ของเรานั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่เราไปพบกุญแจเพื่อไขทางออกจากความฝันไปสู่ชีวิตที่แท้จริง อย่ารอปาฏิหาริย์ เพราะชีวิตทั้งหมดของเราคือปาฏิหาริย์ อย่าคิดว่าเรามีเวลาเหลือเฟือ เพราะเวลาไม่มีอยู่จริง อย่าปล่อยให้ประสบการณ์ที่เลวร้ายมาย่ำยีจิตวิญญาณที่สูงส่งของเรา จงใช้ความรู้สึกและหัวใจนำทาง มันไม่สำคัญว่าเราเดินทางมาไกลแค่ไหน สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราไปถึงสุดทางหรือยัง ถ้ายังจงรู้ไว้ว่า เราสามารถไปได้ไกลขึ้นอีกบนเส้นทางที่เราเลือกเดินได้ตลอดเวลา อย่ากลัวที่จะป่ายปีนขุนเขาที่สูงตระหง่าน อย่ากลัวที่จะเปล่งแสงสว่างที่มีชีวิตชีวาในตัวเอง เพราะมันคือตัวตนที่เป็นแก่นแท้ของเราทุกคน อย่าต่อต้าน หรือใช้ชีวิตแบบฝืนความรู้สึก แต่จงรู้สึกถึงความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่ให้ลุกโชติช่วงอยู่ในจิตวิญญาณตลอดเวลา และหาทางปลดปล่อยเปลวเพลิงแห่งความใฝ่ฝันให้ลุกโชติช่วงอยู่เสมอ จงรู้สึกถึงความซาบซึ้ง รู้สึกถึงการให้อภัย และการมีชีวิตอยู่อย่างทรงคุณค่า มีชีวิตที่ปรารถนา จะเติมเต็มความแข็งแกร่งให้กับชีวิต เหมือนต้นกระบองเพชร ที่สามารถอยู่ได้ในทุกสภาวะ ไม่ดื้อดึง ไม่ยึดติดอยู่กับความยึดมั่น ถือมั่น ที่เคยเป็น พร้อมที่จะผ่อนคลายและเป็นอิสระ ชีวิตสอนให้เรารู้ว่า อะไรที่เป็นของเราย่อมเป็นของเราในที่สุด สิ่งที่ไม่ใช่ของเราก็จงอย่าไปฝืนอยากได้ แต่จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง อย่าไปอิจฉาคนอื่น เพราะตัวเราเองก็สามารถใช้ชีวิต อย่างที่เราต้องการได้เช่นเดียวกัน เราสามารถลิขิตชีวิตของเราได้เช่นเดียวกัน จงเรียนรู้ที่จะเข้าใจชีวิตให้ลึกซึ้ง เรียนรู้ที่จะหวงแหนชีวิตทุกวินาที และใช้ชีวิตให้คุ้มค่าและมีความหมายที่สุด ไม่สำคัญว่าใครจะเห็นคุณค่าของเราหรือไม่ สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ว่า เราได้เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองแล้วหรือยัง รู้สึกกับความสุข ความรัก เป็นอิสระจากความจอมปลอม ที่ทำให้เราหลงติดยึดอยู่กับตัวตนที่เราสร้างขึ้น ด้วยความขาดเขลาและขาดสติ เพราะชีวิตที่แท้จริง คือการตื่นรู้ เราทุกคนต่างตามหาความสุขที่แท้จริง แต่ความสุขที่แท้จริงต้องเกิดจากความรักและจิตที่บริสุทธิ์ ในระดับจิตใต้สำนึกเท่านั้น เงิน ชื่อเสียง เกียรติยศ ความมั่งคั่งร่ำรวย หรือแม้แต่ความเชื่อผิดๆ ที่เราเคยฝากชะตาชีวิตของเราไว้ ด้วยปัจจัยภายนอก ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แต่มันคือการเร่งเร้า ความหลงผิดให้เราติดกับอยู่กับหลุมพรางของโลกมายา โลกภายนอกไม่มีทางทำอะไรเราได้ ถ้าโลกภายในของเราสว่างไสวและลุกโชติช่วงขึ้น เราจะซาบซึ้งกับชีวิตของเราอย่างแท้จริง เมื่อเรากลับมารักตัวเองอย่างหมดหัวใจ ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างถึงที่สุด ไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อตัวของเราเอง วันใดที่เราบรรลุถึงประสบการณ์แห่งชีวิตที่ล้ำเลิศที่สุด และเรากำลังประจักษ์แจ้งด้วยตัวเราเอง เราจะเข้าถึงสภาวะตื่นในตื่น โลกใบนี้คือเส้นทางของการตื่นรู้ เราไม่ใช่แค่คนธรรมดา และภารกิจทุกอย่างที่เราทำเพื่อโลกใบนี้ มันคือสิ่งที่ จะพาเราทุกคนบรรลุถึงความตื่นรู้ของชีวิตอย่างแท้จริง เราไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา เพียงแค่เรายังไม่รู้จักอำนาจแห่งชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เราแค่หลงลืมและเชื่อในมายา หรือภาพลวงตาเท่านั้น เราต้องเอาชนะความกลัวด้วยความรัก และจิตวิญญาณอันผ่องแผ้ว แล้วเราจะพบกับประสบการณ์ที่ลึกซึ้งด้วยตัวเราเอง เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับแสงสว่างที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจของพระเจ้า หรือพลังอำนาจของความรัก มันเป็นสัญชาตญาณแห่งการหยั่งรู้ เราจะรับรู้ถึงพลังงานนี้ได้ก็ต่อเมื่อ เรารู้สึกถึงจิตวิญญาณของเราของตัวเองอย่างแท้จริง จงสัมผัสความรู้สึกนี้ให้ได้ สัมผัสกับสัญชาตญาณแห่งการหยั่งรู้วาระจิต ความรู้สึกที่งดงาม ซึ่งสถิตอยู่ในก้นบึ้งของดวงวิญญาณของเรา เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกได้ เราจะพบกับความจริงของชีวิต ความกระหายในชีวิตก็จะสิ้นสุดลง ถึงเวลาแล้วที่เราจะมองเห็นความจริงของชีวิต หลุดออกมาจากมายา และกลลวงในจิตวิญญาณของตัวเราที่เกิดจากความรู้ไม่จริง และคอยหลอกหลอนเราเหมือนไวรัสที่แทรกซึมเข้าไปในจิตวิญญาณของเรา มีแต่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของเราเท่านั้น ที่จะเป็นวัคซีนป้องกันได้ และจะป้องกันเราจากความหลงมัวเมา ให้หมดไปจากชีวิตของเราตลอดไป ทำไมต้องกลัวว่าเราจะต้องสูญเสียอะไร ในเมื่อมันไม่มีอะไรสักอย่างในโลกนี้ที่เป็นของเราจริงๆ ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER ค่ะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปอ่านหนังสือเปลี่ยนโลกนะคะ ตอนว่าด้วยการตื่นรู้สุดขีดนะคะ บอกเลยว่าในคลิปนี้นะคะ ในตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่แบบ เอ่อรวมเลยค่ะ รวมมิตรเลยนะคะ ที่จะทำให้เราได้รู้จัก mindset ที่ดีและไม่ดีและวิธีการที่จะทำให้เราออกจาก mindset เดิมๆอย่างไรนะคะทำให้เราเนี่ยได้เข้าถึง แก่นแท้ของชีวิตนะคะ เพื่อที่จะส่งผลทำให้เราเนี่ย ได้รับการตื่นรู้อย่างแท้จริง แล้วก็เราก็จะสามารถที่จะเป็นผู้ที่จะลิขิตชะตาชีวิตของเราได้ด้วยนะคะ เพราะว่า สิ่งนี้นะคะในคลิปนี้ท่านอาจารย์ก็บอกเราไว้อยู่แล้วนะคะว่า อนุภาคพระเจ้าเนี่ยก็สิงสถิตนะคะอยู่ในตัวเรา เพราะว่าตัวเราเนี่ยนะคะเกิดมาพร้อมกับแสงสว่างที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจของพระเจ้านั่นเองนะคะ เป็นพลังอำนาจของความรัก แล้วมันก็เป็นสัญชาตญาณที่จะทำให้เราเนี่ยได้อย่างรู้สิ่งต่างๆมากมายดังนั้นเนี่ย เราต้องฟังเสียงหัวใจของเรา ฟังเสียงภายในของเรานะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง อ่า เพื่อให้เราเนี่ยไม่ไม่ต้องไปฟังเสียงคนอื่นที่อยู่ภายนอกรอบตัวเรานั่นเองค่ะนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
หัวใจของผมมันร่ำร้องเรียกหา เป็นจิตวิญญาณ ที่เราปรารถนาที่จะ รู้แจ้งในประสบการณ์ของความเป็นโค้ชและความเป็นครูทางจิตวิญญาณ ซึ่งทำให้ผมรู้ว่ามันคือการค้นพบชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด และที่สำคัญผมรู้ตัวเองอยู่เสมอว่า ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทำมาหากินเท่านั้น แต่ผมเกิดมาเพื่อที่จะ เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิต ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อหาเงิน แต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตบนโลกนี้ ซึ่งมันสำคัญมากกว่าการมีชีวิตอยู่ในโลก และที่สำคัญที่สุดคือชีวิตของเราทุกคน จะต้องค้นพบคุณค่าที่แท้จริงนี้ให้ได้ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป